แฮปปี้ หนูอายุครบเก้าเดือนแล้วเหรอทำไมหนูตัวเล็กจัง หืมทำไมหนูตัวเล็กจังเลยอ่ะ หนูเป็นบิตติสปลอมใช่ไหม <laughs> แม่ซื้อบิตติสปลอมมาใช่ไหมลูก <laughs> ยาอายุเก้าเดือนตัวกระจึงหนึ่ง แต่ว่าดีหน่อยอ้วนหน่อยนิดนึงพุงย้อยเย้วโอ้พุงหนูย้อยเย้ว โอ้หนูอายุเก้าเดือนจริงๆหรอทำไมหนูตัวเล็กจังเลยอ่ะหืม โอ้ แม่ซื้อหนูมาตอนหนูอายุสองเดือนน่ะ ทำไมหนูก็ไม่เห็นตัวใหญ่เลยอ่ะหืม หนูไม่ใช่บิตติสจริงๆใช่ไหมลูก <laughs> หืม โอ้ โอ้ ขี้อ้อนด้วยอ่ะจริงๆน้องขี้อ้อนมากเลยอ่ะ โอ้ ขี้อ้อนมากๆเลย เอาตีตูดเอาตีตูดหืม หืม มาหาแม่ไง เงี้ยวมาหาแม่ มาหาแม่ตรงนี้เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว หืม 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 เนี่ย บิตติสปลอม ลายด่างพร้อย อ้วนก็อ้วน อ้วนก็อ้วนหน้ากลมตูดกลม หืม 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 เป็นตัวผู้นะคะแต่ว่าไม่เห็นเห็นไข่หำเลยไข่หำหนูอยู่ตรงไหนเนี่ยหืม หนูตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ย หืม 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 ตัวผู้หรือตัวเมียคะ หืม หืม ตัวผู้หรือตัวเมียไม่รู้ ไข่ก็ไม่มี เก้าเดือนแล้ว เป็นหนุ่มแล้ว เป็นหนุ่มเนี้ยว เป็นหนุ่มหรือยัง ยังไม่เป็นหนุ่มเลย ยังไม่เป็นหนุ่มเลย ตัวเล็กกระจึงหนึ่งเลย หืม หนักสองกิโล หนักสองกิโล ใช่ไหม งางงางงาง งางงางงาง